พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักเมื่อเปาโลได้พบกับพระเยซูคริสต์เจ้าท่านก็ได้ดำเนินชีวิตดังคำกล่าวที่ว่าอยู่ก็ได้ตายก็ดี ท่านมองดูการถูกจองจำของท่านด้วยความยินดี เพราะท่านต้องเผชิญกับชะตาชีวิตเช่นนี้จากการประกาศข่าวดี ที่ทำให้คนทั้งหลายที่เกี่ยวข้องได้รู้จักพระเยซูเจ้า ความทุกข์ยากและอุปสรรคทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับท่าน เป็นแรงเสริมให้ท่านกล้าหาญที่จะประกาศข่าวดีด้วยเจตนาบริสุทธิ์ การถูกจองจำไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการประกาศข่าวดี เปาโลยังคงมั่นใจแม้ตกอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ดูมืดมน เพราะท่านเชื่อว่าองค์ผู้เป็นเจ้าจะทรงจัดการทุกสิ่ง เปาโลมั่นใจเพราะท่านรู้ว่าคริสตชนชาวฟิลิปปีภาวนาเพื่อท่าน สิ่งนี้สะท้อนว่าการภาวนาเป็นเรื่องจำเป็น เปาโลมั่นใจในความช่วยเหลือของพระจิตของพระเยซูคริสต์เจ้า ผ่านทางการภาวนาของคนทั้งหลาย ท่านได้รอคอยอย่างกระตือรือร้น ท่านมีความหวังเพราะมีความเชื่อ พระเจ้านั้นจะไม่ทรงทำให้ใครต้องอับอาย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากความเชื่อคือการที่มีส่วนทำให้พระคริสต์เจ้าได้รับเกียรติ เรื่องความเป็นหรือความตายจึงไม่สำคัญ เรื่องนี้สะท้อนถึงการที่เปาโลพร้อมจะสละชีวิตเป็นพลีบูชาคริสตชนจึงต้องไม่สงวนท่าทีในการดำเนินชีวิตความเชื่อ หรือพยายามยกตนหรือนำเสนอตนเอง แต่สิ่งที่ต้องคิดก็คือ เราทำให้พระเยซูเจ้าเป็นที่รับรู้เด่นชัดขึ้นอย่างไรในชีวิต เปาโลเป็นตัวอย่างของคริสตชน ท่านคิดว่าความตายไม่อาจทำลายคริสตชนได้ แต่มันคือการนำไปสู่พระสิริรุ่งโรจน์ ที่เป็นการได้รับผล เหมือนที่พระเยซูเจ้าผ่านความตายและได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ ดังนั้นสำหรับเปาโลแล้ว การได้พบองค์พระเยซูเจ้าคือสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้ท่านเกิดผล พระองค์มีแผนการในตัวท่านคริสตชนจึงต้องมีความคิดที่จะทำให้ชีวิตนั้นเกิดผล โดยมีความปรารถนาจะร่วมส่วนในพระเยซูเจ้า เปาโลเป็นแบบอย่างแห่งความปรารถนาที่จะอยู่กับพระองค์องค์ผู้เป็นเจ้าเสมอ ดังที่ท่านได้กล่าวถึงความปรารถนาที่จะจากไปหรือยังอยู่ได้ก็ดี เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไปในทางไหน ท่านก็จะทำทุกอย่างถวายแด่พระเจ้า ท่านไม่เพียงทำตามความปรารถนาของตนเองเท่านั้น แต่ท่านมองที่ความต้องการของผู้อื่นด้วย ความต้องการที่จะพบกับความรอด แต่บางคนก็ยังไม่รู้หนทางที่แท้จริง การอยู่ของท่านจึงต้องเป็นไปเพื่อให้คนเหล่านั้นได้พบกับความก้าวหน้า และชื่นชมในความเชื่อเต็มเปี่ยมคริสตชนทุกคนก็มีหน้าที่เช่นนี้ เราต้องพยายามอย่างที่สุดที่จะทำให้ทุกคนในชีวิตเราได้พบกับหนทางแห่งความรอดแท้จริง ด้วยการดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระเยซูเจ้า ที่แม้ยากเราก็ต้องทำ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ให้ทุกวันของเราเป็นการอยู่ในพระเจ้า และสามารถนำความดีไปช่วยคนทั้งหลาย
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระรักสิ่งนั้น นั้นชีวา หันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพระเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด